ทุกคนมาปรารถนาสิ่งที่จะเป็นโภคทรัพย์ความเจริญรุ่งเรืองความสุขความอยู่ได้ไปรอดทั้งวันนี้วันหน้า แต่มนุษย์ส่วนใหญ่แสวงหาแต่วัตถุสมบัติ ก็คิดว่าได้เงินมาจะมีความสุขได้นั่นได้นี่มาจะมีความสุข ผลสุดท้ายแล้วมันวิ่งเข้าไปสู่กองไฟ เพราะมันมีแต่กองทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายร้อยแปดพันประการ ถ้าผู้เดินตามธรรม เดินตามธรรมะแบ่งกินแบ่งทาน มีทานมีศีลมีภาวนา อันนี้เป็นหลักประกันหัวใจเจ้าของทั้งโลกนี้โลกหน้า คนเราในแดนมนุษย์เบิ่งสันๆเบิ่งจ่อๆเบิ่งแคบๆจะเอาในชาติปัจจุบันนั้นได้ทั้งหมด มาเบิ่งว่าที่พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์สอน บุญที่สร้างที่ทำจากอดีตชาติมากน้อยขนาดไหน บุญในชาติปัจจุบันมากน้อยขนาดไหน จึงส่งผลต่อชีวิตร้อยแปดพันประการ ถ้าผู้เดินในจิตคิดได้แบบนี้เรียกว่าเดินในธรรมะ เป็นผู้เชื่อกรรมและผลของกรรม เป็นผู้เชื่อว่าอดีตมีจริงปัจจุบันมีจริงอนาคตมีจริง เป็นผู้เชื่อการกระทำ นี่คือพุทธสาวกของพระพุทธเจ้าเชื่อกรรมและผลของกรรมเชื่อการกระทำทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ทำบาปก็เป็นบาปทำบุญก็เป็นบุญ มาเกิดมาในแดนมนุษย์กล่าวเฉพาะพวกเราพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกา บางครั้งบางคราวมุมบวกก็มีมุมลบก็มี มุมเจริญก็มีมุมเสื่อมก็มีมุมดีก็มีมุมชั่วก็มีมุมสุขก็มีมุมอีลุงตุงนั่งยุ่งเหยิงวุ่นวายก็มี ถ้ามองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นไปด้วยอำนาจของกรรมตั้งอดีตปัจจุบัน บ่ได้มองเพียงสั้นๆว่าเฮากับคนวัดคนว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานรักษาศีล สวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนา เป็นอย่างเรื่องทุกข์ๆยากๆเรื่องลำบากมันก็มีมากมายแท้ เบิ่งลงไปลึกๆอดีตเฮาก็เฮ็ดอีหยังมาบ้าง กรรมและผลของกรรมกายกิกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมก็ตามมันมีอย่างบ้าง แม้ว่าเฮาเบิ่งบ่ออกก็ความรู้สึกว่า บุญเฮาคงสร้างมาหน่อยวาสนาบารมีคุณงามความดีคงสร้างมาหน่อย แล้วคงมีกรรมมีบาปกรรมบางอย่าง มาชาติปัจจุบันบ่ว่าผู้ใดก็ตามแม้แต่หลวงปู่ผู้เว้านี่ก็ตาม ก็อาศัยกรรมเป็นแดนเกิดอาศัยกรรมเป็นเผ่าพันธุ์อาศัยกรรมเป็นผู้ให้ผล มาต่างกับของเฮาขนาดไทยวัดถึงรวมสุขรวมทุกข์ลง เรือบุญ ลำน้อยๆที่เรียกว่าวิสุทธิชาตินาว่างวิสุทธิธรรมลำปางก็ตาม แต่กระแสของกรรมกระแสของโลกกระแสของวิบากกรรมนั้นมีทุกอย่าง เมื่อมีทุกอย่างเกิดขึ้นถ้าเป็นมุมดีก็คิดว่ากรรมในอดีตเราก็สร้างมาดี กรรมในปัจจุบันเราก็สร้างมาดี จึงส่งผลให้พวกเราได้รับความสุขความร่มเย็น ถ้าในกรณีมันเป็นมุมลบละเป็นอย่างนั้นมีแต่เรื่องยุ่งๆยากๆทั้งตัวเองทั้งครอบครัวทั้งการงานทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งญาติสนิทมิตรสหายทั้งอีหยังต่ออย่างมันก็มายากอุปสรรคปัญหาแท้ ก็คิดว่าโอ้กรรมในอดีตคงส่งผล แม้มาในปัจจุบัน เราเกิดเป็นอุบาสกอุบาสิกาใต้ร่มเงาใบบุญของพระพุทธศาสนา แต่กรรมวิบากกรรมมันก็ยังส่งผลอยู่ ถ้าเราคิดถึงเรื่องกรรมแบบนี้กรรมเก่าก็ก้มหน้ายอมรับ กรรมใหม่ที่เกิดขึ้นในชาติปัจจุบันก็ก้มหน้ายอมรับแต่สิ่งที่เราจะทำได้คือทำดีทำดีทำความดีละบาปบำเพ็ญบุญ ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์หมดจด มาหลวงปู่ร่วมสุขร่วมทุกข์กับพวกเขามาในละ ถ้าก้าวจากลำปางจนถึงปัจจุบัน20 กว่าปีแล้ว พุทธอาณาจักรน้อยๆวงครอบครัวน้อยๆเป็นครอบครัวชาวพุทธ ก็มีรอยแปลกอันประการเกิดขึ้นในชีวิตทุกแง่ทุกมุมเหมือนกัน คนเรานะถ้ามีหลักใจมันมีที่พึ่งต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือหัวใจเรานี่แหละ แล้วหัวใจกระทั่งกันอีกหัวใจที่มีผลในการปฏิบัติสมบูรณ์แบบเช่นพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพึ่งตนได้พึ่งใจตัวเองได้ นี่เรียกว่ามีธรรมะเป็นที่พึ่งที่เคาะ นอกนั้นก็ตามอำนาจของบุญพระอนาคาพระสกิทาพระโสดาก็ตาม อันนี้คือพระอริยบุคคลนะแต่กรรมและผลของกรรมวิบากกรรมก็มีร้อยแปดพันประการ จนถึงกับว่าผลทางใจความสุขความละเอียดประณีตก็แตกต่างกันไป นี่คือก้าวเข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคล ภูมิของพระโสดาพระสกิทาพระอนาคาพระอรหันต์ก็ตาม จนถึงภูมิของพระพุทธเจ้าก็ตาม กรรมและผลของกรรมก็ส่งผลตลอดวิบากกรรมก็ไล่ล่าหมด คือกรรมจากอดีตมันก็ไปส่งผลได้มันไล่ล่ามาตลอดมันสั่งส่งผลจากอดีตจนปัจจุบัน ดังนั้นโลกนี้เป็นโลกของกรรมตัวโลกทั้งสาม พระพุทธเจ้าเลยสอนชัดเจนเลยว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นี่ก็ชัดเจนเลย